องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์สนับสนุนเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า บ่ายวันนี้ณอาคารรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์เขตดุสิตกรุงเทพมหานครพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์สนับสนุนเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหน่วยงานประสานงานกู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่สี่และสำนักงานสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามที่หนึ่งภาคกลาง โดยมอบชุดลาดตระเวนแก่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์อุทยานแห่งชาติพุเตยอุทยานแห่งชาติลำคลองงูสำนักงานสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามที่หนึ่งภาคกลางและหน่วยงานประสานงานกู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่สี่และมอบอุปกรณ์เดินป่าเปลสนามแก่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันออก ในโอกาสนี้องคมนตรีได้รับมอบเงินจากคุณไกลสอนจันทร์สิริ ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยยูเนียนโฟรเซ่นโปรดักต์จำกัดเพื่อสมทบทุนสร้างศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งชาติไทยในสังฆราชูปถัมภ์แล้วนำเงินดังกล่าวถวายพระครูศรีชยาภิวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามกรรมการบริหารศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา